เพราะว่าเราได้รับแง่คิดนะครับ แล้วก็พลังดีๆรวมถึงการดึงสติครับจากปกติอาจารย์ดึงสติคนไทยทั้งประเทศ วันนี้อาจารย์มาดึงสติพวกเราถึงที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ขอบคุณทางศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นิสิตแสงเดือนด้วยนะครับในฐานะเจ้าบ้านวันนี้เราก็ต้อนรับทางอาจารย์เบียร์กันอย่างเต็มที่นะครับ ให้ทางบุคลากรนะครับที่อยากจะถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์เรียนเชิญได้เลยนะครับด้านหน้านะครับอาจารย์มีเวลาให้สักครู่หนึ่งเรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้แล้วก็ให้
เดี๋ยวอาจารย์ยืนตรงกลางเลยฮะแล้วเดี๋ยวถ่ายลงไป
มีผู้บริหารของ SCG ถ่ายรูปรวมกับอาจารย์เบียร์สักครู่ครับ
เอ้าเดี๋ยว โอ้โห
น้องๆอาจารย์เบียร์ช่วยนั่งก่อนหนึ่งนาทีเดียวเดี๋ยวให้ อาจารย์เบียร์หันหน้าไปทางนู้นนะครับสักครู่หนึ่งนะ ชูสองนิ้วขึ้นมาคนชูสองนิ้วขึ้นมาสวยมาก คืออย่างน้อยๆอ่ะหน้าเราอ่ะไม่ได้อยู่ในความทรงจำอาจารย์เบียร์แต่นิ้วสองนิ้วมันต้องอยู่ในรูปอาจารย์เบียร์แกเข้าใจไหมครับ เพราะว่าหน้าไม่โฟกัส ขอบคุณทุกคนมากครับและที่เด็กๆนะ thank you แฟนทีโรงแรม
ต้องขออภัยด้วยนะฮะใส่ใครได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก ส่วน
จนกว่าเราจะพบกันใหม่
ไอช่องแดง
ขอบคุณทุกคนมาก
ช่องแดงค้างช่องแดงค้างอ้าวเสียงหายอะไรเอ่ย
เด็กๆทีมงานอาจารย์เบียร์ใจดีมากบอกว่าใครถ่ายรูปอาจารย์เบียร์เข้าถ่ายได้เลยมา
สวัสดีทุกคนนะฮะช่องแดงมันค้างอ่ะผมไม่รู้ทำไงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลงแล้วขึ้นใหม่ไหม มันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้วเหมือนกันนะฮะ
เปิดเป็นกล้องธรรมดาไม่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เสื้อขาวจะเป็นคนถ่ายให้
เอาไปช่องแดงแค่นี้แหละ
พี่หมีจะเป็นคนพี่หมียกมือหน่อยนี่เดี๋ยวพี่หมีจะเป็นคนถ่ายให้เปิดกล้องธรรมดาครับ
ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องในช่องแดงด้วยนะฮะ แบตมันหมดไอ้ไม่แบตมันหมดมันเครื่องมันค้างอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไงแล้วอ่ะ ก็ต้องปล่อยตามเหตุตามปัจจัยเลยเด้อ ตอนนี้ต้องขออนุญาตนะฮะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ถ่ายรูปข้างบนความน่ารักของอาจารย์เบียร์ความน่ารักของทีมงานก็คือว่า อาจารย์บอกว่าเดี๋ยว
อันนี้
อาจารย์มีเวลาให้
S Tech S Tech จ้า S Tech ไลฟ์ร้านกาแฟไหมแอด
รูปนะครับ 10 นาที
น่าไม่แน่ใจอ่ะไปอยู่ร้านกาแฟได้แค่ชั่วโมงเดียวอ่ะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปไหว้พระ ธาตุนะฮะพระธาตุ ผมจำชื่อพระธาตุไม่ได้แล้วด้วย โอ้ย ย้ายมาจากช่องแดงดีมากครับผม แจ่มเลยนะจ๊ะ เอา นี่นะฮะ
จะถ่ายเป็นกรุ๊ปแบบนี้ก็ได้นะครับจะได้ประหยัดเวลา
สวัสดีครับสวัสดี
แก๊งนี้ไม่ได้เอาไปแอบอ้างกับผู้บังคับบัญชาใช่ไหม
ทุกคนเลยนะ
ขอบคุณมากครับไปได้เลย
วัดพระธาตุว
เปิดเป็นสองธรรมดา
รมหาวิหารนครศรีธรรมราชประมาณนั้นแหละวรวิหารวัดพระธาตุวรวิหารนะทุกคน
สำรอง ซื้อหาได้เลย
<laughs> เผื่อใครจะตามไปที่วัดนะฮะ
ทุกคนถ่ายเสร็จแล้วเดินไปทางซ้ายมือนะครับไม่เดินทะลุไปตรงกลางนะครับอย่าไปแหวกเพื่อน
เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บช่องเก็บไอ้นี่ก่อน
เชิญเลยครับถ้าไปเป็นกรุ๊ปแบบน่ารักมากเห็นไหมเนี่ยเขาเป็นกรุ๊ปนี้กรุ๊ปเซเลบกรุ๊ปเซเลบ
เก็บมือถือช่อง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
นั่งหน้าได้นั่งหน้าได้
แต่ว่าตอนที่แบบไปวัดเดี๋ยวดูว่าไลฟ์สดได้ไหมอย่างเงี้ย ไลฟ์สดแบบช่องเดียว
โดนอาจารย์เบียร์ได้บ้างแต่อย่าโดนเยอะเพราะอาจารย์ยังไปหลายที่นะลูกนะ
ไลฟ์สดช่องเดียวนะช่องต่อนะฮะช่อง TikTok นะ ตามเหตุตามปัจจัยนะฮะ
อันนี้น่ารักเชียว ออกซ้ายมือครับเด็กๆซ้ายมือเลย
โอ้ เด็กๆซ้ายมือเลยจ้า ชิดซ้าย พูดอะไรอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะ
ส่วนคนนี้มีรูปแบบจานเบียร์แล้วต่อไปสมัครงานที่ไหนก็ได้แล้ว
สมัครงานที่ไหนก็ได้แล้วส่วนเขาจะรับไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> โอ้
พี่หมีจริงจังมากเลยอ่ะทุกช็อตน่ารักจัง
พี่
ตายแบบน่ารักทุกช็อต
อาหารเช้าอร่อยไหมครับแอด อร่อยนะไปกินร้านโกปีอร่อยมากนะฮะ ทำไมคือมีทหารคะคุณแหลมก็เขามาฟังไง เขาเป็นทหารหรือรอดอ เขาเป็นรอดอไม่ใช่หรอ แอดแหลมซื้อขนมมาฝาก แป๊บหนึ่งนะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ นั่นคือผมล็อก
ออกซ้ายมือถ้ามาขวามือโดน 100ไปเร็ว
เอาหมุนอย่างนี้ได้เว้ย ชุดแบบนี้ทหารไม่ใช่รอดอเขาจะทหารก็ทหารไปยุ่งอะไรกับเขาเขามาฟังธรรม
เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างนี้ถ่ายเป็นกรุ๊ปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากถ่ายเดี่ยวก็ได้ไม่เป็นไร
แม่ อุ้ย ทำไมทหารฟังธรรมไม่ได้เหรอ พระธาตุไหนคะคุณแหลมจะได้ติดตามถูกพระธาตุวรวิหารนะฮะ พระธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
โอเคครับซ้ายมือครับเอายังเซลฟี่ด้วยเอาเซลฟี่100
คนนครใจดีไหมคนนครใจดี
เซลฟี่100จากที่
พระธาตุพระวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารทำไมมหาเยอะจัง
เลยครับผม
มีไปหาไหมมีแต่มาหาเนี่ย
พี่หมีไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอเหรอครับหรือว่าไง
ไลฟ์เก็บไว้ให้ดูย้อนหลังด้วยนะคะก็เดี๋ยว
คนเดียวคนเดียว
Facebook มันก็จะย้อนมันจะไปลงคลิป
อ๋ออยากให้รูปกับพี่หมีด้วย
ย้อนหลังให้ดูอยู่แล้วนะฮะ กี่โมงก็ถ่ายรูปเสร็จ
ครับ
ก็ไปนะฮะ ทำเป็นของที่ทุกคนอยากฟัง ก็ไม่ทุกคนนะก็ยังเห็นบางคนไม่ค่อยอยากฟังทำ
อย่าลืมนะเด็กนะครับแล้วก็เด็กๆนอกจากจะแฮชแท็กอาจารย์ปงอาจารย์เบียร์แล้วนะครับคนอื่นนะครับก็เช็คอินวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ของเราด้วยนะอย่างน้อยๆจะได้รู้นะครับว่าทีมผู้บริหารคณะอาจารย์ตั้งใจในการเชิญอาจารย์มาวันนี้นะครับผมแล้วก็ให้เด็กๆได้เจอกับอาจารย์แบบตัวจริงนะครับแล้วก็ได้คุยกันจริงๆนะครับนั่งข้างหน้าบ้างก็ได้นะจะได้ดูแบบไม่
อยากฟ้องร้องมากกว่า เรียกวัดพระธาตุมหานครเอ้ยวัดพระมหาธาตุนครโอเค นครสี่บ้านเราเองหรอมาถึงคอนไม่กราบพระธาตุแสดงว่า มาไม่ถึงอุ้ยมีหลายอย่างเลย มาแล้วไม่กราบพระธาตุ แล้วมีอะไรอีก นครนี่เขาไอ้นี่ไหม เมืองร้อยเกาะป่ะอันนั้นเหลือนะโซลาเมืองร้อยเกาะสิเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะไง
ใช่ นั่งสวยๆเลยรูปนี้เนี่ยเราเอาไปใช้ตอนประกวดไอ้นี่มิสทิฟฟานี่ใช่ไหมนะ
ใช่วัดที่มีไอ้ไข่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับวัดไอ้ไข่คือวัดไอ้ไข่ไม่ใช่เหรอ
เราจะไปบอกนะว่าเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เราอาจจะได้เข้ารอบ
ผมเคยไปไหว้อยู่ สมัยยังมีความเห็นผิดนะ ไปไหว้เพราะว่าไปกับเพื่อนบางงานแต่งเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนก็แวะอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับเด็กๆ
ก็ไป ตามเหตุตามปัจจัยพี่แหลมหนูกำลังไปรอที่วัดพระธาตุค่ะได้เลยครับผม เจอกันนะ อาจารย์ครับมีคำถามจะถามอยู่ครับว่าการที่เราไปไหว้ตามวัดต่างๆนี่จำเป็นไหมครับที่เราจะต้องซื้อดอกไม้ไหว้ ไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถไหว้ด้วยใจของเราได้เลยนะฮะ
คุยกับอาจารย์เบียร์ก็ได้นะฉันรู้ว่าเธอเป็น FC เขาเมื่อกี้ตอนถามเขาตื่นเต้นมากรู้เลยว่าอยู่ในด้อมอ่ะอาจารย์เบียร์
วัดไอ้ไข่คือวัดดอนเจดีย์อ้าวสุราษฎร์ร้อยเกาะเหรอ มาหลักเมืองด้วยไหมคะไม่ได้ไปครับเวลาไม่พอนะฮะ
อยู่ในด้อมแน่นอน เห็นตอนถามเมื่อกี้รู้เลยว่า
ใช่ใช่จะได้มรดกโลกแล้วนะครับวัดพระธาตุนะอาจารย์ไปนะอาจจะใช้เวลาอยู่ที่นั่นสักหนึ่งครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
ชอบอาจารย์
ส่วนวัดไอ้ไข่นี่อย่าไปมูเลยนะ <laughs> ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น แต่ถ้าไปแบบไปเพื่อทำให้เกิดกุศลก็ไป
เชิญเลยครับผม
เชื่อแบบไหนก็ไปแบบนั้นน่ะ สังคมไทยได้มี คนมีวาสนาแบบอาจารย์คะ
โอกาสดีๆนะครับที่เราจะได้เก็บภาพความประทับใจมีใครอีกไหมหรือใครอยากจะถ่าย
คนจะได้หันมาสนใจธรรมะมาก นิ่งขึ้นเป็นหลักการดำรงชีวิตสาธุตอนนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่เอสเทคครับ
ได้ครับเชิญเลยเดินเข้ามาเลยครับรูปเดี่ยวมาเลยครับ
อยู่เอสเทคจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
มาโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายมาเลย
ไอ้ไข่นครศรีธรรมราชค่ะใช่ครับ Where is this? This is a book. Where is this? นี่คือที่ไหน นี่คือ
เขาให้ถ่ายกันโหถ่ายตอนที่หัวเหรอหรือว่าไง
This is S-Tech you know
อะไรครับพูดอะไร
เสียดายเพิ่งกลับมาจากบ้าน ก็เลยเพิ่งได้ดูใช่ไหมไม่มาแถวชลบุรีบ้างเหรอเขาไปกันจนไม่รู้จะไปกันกี่รอบจะกี่รอบแล้ว เพิ่งจะมาบอกว่าไม่มาชลบุรีบ้างเหรอไปอยู่ที่ไหนมา เขาไปชลบุรีกันมาเพียบไปมาเยอะมากไปมาบ่อยด้วย
เธอแต่ถ้าจะให้อาจารย์บ้างเธอจะได้ยอดวิวเยอะ
แล้วเดี๋ยวจะมีไปอีก
ให้อาจารย์ฟาดผมดึงสติ
เอสเทคทุ่งสงแม่นแล้ว เอสเทคทุ่งสงนะฮะตอนนี้เราอยู่ เอสเทคทุ่งสง
ใครไหมครับมาอีกคนหนึ่งไหมลูกถ่ายไหมอ่ะ
ผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่โอ้อนุโมทนานะฮะ
ติดจอ
เสียดายมาทุ่งสงทำไมต้องเสียดาย
พวกเรา
แอดจะมีมาโคราชวันไหนคะ23ครับ
อ่ะขอพวกเราด้วยอาจารย์ครับอ่ะถ่ายน้องก่อนถ่ายน้องก่อน
Terminal 21 นะ วันที่23ไปที่ Terminal 21 โคราชนะฮะ
เด็กจะได้คลอดออกมาอย่างมีสติ
อ๋อบ้านเกิดเหรอเสาร์นี้เพชรเกษมปะครับไม่แน่ใจอะครับต้องไปดูในตารางอีกที
ครับโอ้
แอดมินแหลมคนหล่ออาจารย์ไปไหนต่อคะไม่ต้องมาชมเลยเพื่อที่จะได้ข้อมูล
อันนี้ภาพ
นี่รู้เลยเนี่ยชมเพื่ออยากได้ข้อมูลใช่ไหม อาจารย์ไปวัดครับไปวัดพระธาตุนะของนครศรีนะครับพระมหาธาตุนะ วัดพระมหาธาตุนครวัดพระมหาธาตุนคร อิสลามกับพุทธเขายังรักอาจารย์เลยแต่คนพุทธคอยแต่หาเรื่องกัน ก็ตามเหตุตามปัจจัยสวัสดีอากงแหลมค่ะสวัสดีด้วยนะหมวย นครบ้านพี่เองดีใจที่อาจารย์มาอนุโมทนาด้วยนะครับ มาจังหวัดกาญบุรีบ้างค่ะเดี๋ยวก็พูดอ่ะเดี๋ยวพอตอบการก็มีไปเดี๋ยวก็บอกไปจังหวัดนั้นบ้างค่ะไปจังหวัดนี้บ้างเขาไปกันมาหมดแล้วมันนู่นมานี่บ้างไปศึกษาไปหาข้อมูลมาบ้างว่าเขาไปมาหรือยัง <laughs> มัวแต่ไปจังหวัดนั้นบ้างค่ะไปจังหวัดนี้บ้างค่ะแหม แม่ผู้สูญเสีย สวัสดีค่ะอาจารย์ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียด้วยนะฮะทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ต้องเสื่อมไปเนาะก็ต้องจากเราต้องสูญเสียพัดพรากจากของอันเป็นที่รักอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับผมเป็นสื่อมวลชนปกติแต่อาจารย์ก่อนไปอ่ะผมไหนๆผมมาทำงานวันนี้แล้วแม่ผม
เป็นเรื่องปกติมากๆอาจารย์ไปกราบเจ้าอาวาสด้วยไหมครับไม่แน่ใจนะฮะ
ด้วย
วันเสาร์อาจารย์ไปแถวศาลายาจ้าพุทธมณฑลสายสองจ้าเนี่ยเขามีเนี่ยเห็นป่ะเขาไปดูใน Facebook อ่ะมีประกาศอยู่ว่าอาจารย์จะไปไหนบ้างอย่างเงี้ยไปดู มาถามผมคือมาถามผมไปถามอาจารย์อ่ะมันไม่จบไงเนี่ยถามอีกแล้วมาภูเก็ตวันไหนไม่บอก เดี๋ยวบอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวบอก ไปพังงาบ้างนี่หล่อนน่ะมาสิมากรุงเทพบ้าง มาปฏิบัติบ้างมาหรือยังมาปฏิบัติหรือยังมาปฏิบัติหมอเสงบ้างเดือนหน้าวันที่8วันที่8มีนาคมนะวันที่8มีนาคมนะเรามาปฏิบัติกันนะไม่ต้องให้อาจารย์ไปหามาหาอาจารย์กันบ้างพวกหล่อนเข้าใจหรือไม่ มาหาอาจารย์ มาหาอาจารย์นะหมอเสงนะฮะวันที่8มีนาคมนะฮะปฏิบัติไปลงทะเบียนได้ในไลน์แอสไซสาธุนะฮะไปนะมาเจออาจารย์บ้างไม่ใช่เอามาอาจารย์ไปด้านนู้นบ้างอาจารย์มาทางนี้บ้างไม่ต้องพวกอยู่มาหาอาจารย์จบปัญหาทุกอย่างไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องลำบาก อาจารย์ให้ปิดไลฟ์แล้วขออนุญาตนะฮะไปแล้ว ขอ อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะฮะ พูดมากว่าเอ้าเรื่องของผมไม่อยากฟังก็ออกไปสิฮะ ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมไปนะฮะ เดินทาง